และแล้วก็มาถึงวันปิดเทอมจนได้ ตอนนี้กีตาร์ปิดเทอมที่โรงเรียนแล้วนะคะทุกคน เราก็เลยต้องมาหากิจกรรมให้กีตาร์ทำกันในช่วงปิดเทอม และจะเป็นอะไรไปได้ล่ะสำหรับเด็กนักร้องอย่างพวกเรา นอกจากการเปิดหมวกจ้า วันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราค่ะ วันนี้เราก็พากันมาแต่วันเลยค่ะทุกคน แต่จริงๆก็ไม่วันเท่าไหร่นะทุกคน เพราะตอนนี้เป็นช่วงเวลาห้าโมงกว่าแล้ว แต่ตลาดนัดที่นี่คือแบบเปิดดึกมากค่ะ คนจะเยอะจริงๆก็ช่วงสองทุ่มค่ะ ที่ตลาดเลียบด่วนรามอินทรานะคะ ตอนนี้เปิดให้บริการถึงตีสองเลยค่ะทุกคน สามารถมานั่งกินอาหารชิลๆได้เลยนะ ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงตีสองเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงก่อนก็ไม่มีอะไรทำก็มาเดินเล่นค่ะ มาถ่ายรูปกับพี่หุ่นยนต์ พี่หุ่นยนต์ตัวสูงมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าใครมาตลาดนัดเลียบด่วนนะคะ ก็สามารถมาถ่ายรูปกับพี่หุ่นยนต์ได้เลยนะ ถือว่าเป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งที่เลยค่ะ เอ๊ะ พี่หุ่นยนต์ตัวสีเหลืองนี้ชื่ออะไรนะ ใครรู้จักชื่อคอมเมนต์มาบอกทีนะคะ แม่ก็จำไม่ได้ด้วยสิ ชอบเขาแหละกีตาร์ไปค่ะ หลังจากเราถ่ายรูปแล้วเราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าจ้า วันนี้กีตาร์จะพามากินขนมจีนน้ำยาจ้า ขนมจีนน้ำยาเขาอร่อยมากๆเลยนะ ร้านนี้จะอยู่ข้างหลังร้านดูสาหร่ายจ้า เท้าไก่คือแบบว่านุ่มมากทุกคน ผักก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ สามารถตักกินเองได้เลย เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ดูกีตาร์กินไปก่อนละกันนะคะ ที่ตลาดเลียบด่วนรามอินทรานะคะ บอกได้เลยว่าของกินเยอะมาก สายกินต้องห้ามพลาดเลยนะคะ และตอนนี้เขาก็เปิดให้บริการถึงตีสองเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวหลังจากเรากินอิ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเล่นกัน ย่อยอาหารสักนิดนึง ตอนนี้กีตาร์ก็กินอิ่มแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวกันดีกว่า ไปด้วยความรวดเร็วกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยววันนี้ขอนำเสนอโซนสัตว์แล้วกันนะคะ เพราะว่าเจ้ากีตาร์เรียกร้องเหลือเกิน อยากจะมาดูน้องสัตว์ ที่นี่มีหลายโซนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเก่า หรือว่าจะเป็นโซนสัตว์นะคะ ทุกคนชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นได้เลยค่ะ ใครชอบดูสัตว์นะคะ ก็มีโซนสัตว์ให้คุณเลือกดูเลยนะ กีตาร์บอกจะซื้อตัวนี้กลับไปให้ยายค่ะ
ซื้อไปให้ยาย
ยายต้องบ่นกีตาร์แน่ๆเลยค่ะ ถ้าซื้อกลับไปให้ ตรงนี้ก็คือโซนสัตว์นะคะ แล้วแต่เลยว่าเราชอบสัตว์อะไรนะ คือมีให้เลือกหลายแบบมากเลยค่ะ ดูน้องปลาสิน่ารักมากเลยค่ะ ทุกคนเราเจอขนมยุค เก้าสิบ ค่ะ ดูสิ มีขนมเพียบเลยให้เราเลือกค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มีหลายอย่างเลยค่ะใครชอบนะสามารถแวะมาซื้อได้เลยนะคะ
มันยอดมาก
ที่ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราค่ะ หลังจากที่พ้นโซนของสัตว์เลี้ยงมานะคะ เราก็มาดูโซนเสื้อผ้าจ้า อันนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้านะคะ เป็นเสื้อผ้ามือสอง รองเท้ามือสอง แล้วก็จะเป็นของเล่น จริงๆในนี้จะมีของหลายๆอย่างปนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเข็มขัดรองเท้ากระเป๋า คือมีสินค้าหลายอย่างเลย ช่วงที่เราเดินคือเป็นช่วงที่เขายังไม่ค่อยเปิดร้านกันนะคะ เพราะว่าที่นี่จะเปิดค่อนข้างเย็นเหมือนกันค่ะ เสื้อผ้าที่นี่ก็ราคาไม่แพงนะคะ อย่างอันนี้ก็เป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งนะ แต่ว่าก็ราคาถูกอยู่ คือแบบร้านเยอะมากค่ะ สามารถเดินดูได้ยาวๆเลย ที่นี่ที่จอดรถก็สะดวกสบายมากนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวไป standby รอร้องเพลงกันดีกว่า ก่อนไปร้องเพลงเราก็แวะเข้าห้องน้ำค่ะทุกคน แต่ดูสิว่าเราเจออะไร รู้ไหมว่ากีตาร์ลองขึ้นบ้านลมด้วยแหละทุกคน แต่คือแม่ไม่ให้ขึ้นน้องตัวโตแล้วสงสารเด็กๆตัวเล็กๆดูสิ แล้วก็ยังใส่กระโปรงนักเรียนอีกต่างหาก มีทั้งบ้านลมนะคะ แล้วก็มี jumper ไว้กระโดด ระบายสี ตักปลา แล้วก็มียิงปืนด้วยนะคะทุกคน อยากเที่ยวใช่ไหมล่ะ ทุกคนสามารถมาเที่ยวได้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดแลนด์มาร์กอีกหนึ่งที่ค่ะ สามารถมาถ่ายรูปได้เลยนะอ่าแล้วก็ยังมีม้าหมุนด้วยนะคะทุกคนอ่ะหลังจากที่เราพาเดินเที่ยวตลาดกันจนพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปร้องเพลงกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่โหมดนักร้องแล้วค่ะทุกคน เมื่อวานนี้กีตาร์เริ่มร้องเพลงประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ เลิกก็ห้าทุ่มเลยค่ะ บอกได้เลยว่ากีตาร์อึดมากค่ะกับการร้องเพลง คือขึ้นรถไปก็แบบสลบไปเลยค่ะ ไปถึงบ้านก็ปลุกอาบน้ำแล้วก็เข้าห้องนอนค่ะ วันนี้กีตาร์ตื่นเที่ยงเลยนะคะ
ตื่นมาก็ต้องไปร้องเพลงที่ตลาดนินจาอมตะชลบุรีต่อค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะทำคลิปตลาดนินจาลงให้นะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะ ไปละจ้า บ๊ายบาย